สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพอจะมาพูดคุยกับทุกคนเรื่องต่างตามหน้าคลิปเลยทุกคนคือพอไปทำฝังเข็มเพิ่มความสูงมานะทุกคนตอนแรกที่จะไปทำที่คลินิกนี้นะไม่ได้ไปเพิ่มความสูงทุกคนคือหลังๆอะพอออกกำลังกายทุกคนถ้าใครเห็นใน story ในอะไรของพออะก็จะเห็นว่าช่วงนี้พอออกกำลังกายค่อนข้างหนักและช่วงนั้นนะเหมือนไปเป็นช่วงที่เราเล่นขามาทุกคนแล้วเราปวดขาทีนี้ปวดมาหลายวันแล้วมันไม่หายก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปฝังเข็มดีกว่าเพราะว่ามีคนเคยบอกว่าฝังเข็มเวลาแบบที่เราปวดอะไรเงี้ยมันดีขึ้นทุกคนพอก็เลยสนใจแล้วพอก็ search ในการไปฝังเข็มครอบแก้วอะไรเงี้ยทุกคนแล้วเราก็ไปที่เจอที่คลินิกนี้นะครับทุกคนทีนี้พอไปถึงทุกคนเราก็ไปเจอมากกว่าการที่ฝังเข็มแก้ปวดทุกคนมีทั้งฝังเข็มหน้าใสฝังเข็มแบบโรคต่างๆที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเบื้องต้นก่อนที่เราจะไปหาแพทย์แผนปัจจุบันนะทุกคนก็คือเราก็อาจจะดูที่แพทย์แผนจีนก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีฝังเข็มเพิ่มความสูงที่พอสนใจเนี่ยทุกคนเพราะว่าพอต้องเล่าก่อนว่าพอสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดใช่ไหมทุกคนเราก็จะมีความรู้สึกว่าอีกสองเซนอะจะหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปมันเป็นคนที่สูงแล้วแบบกำลังดีนะทุกคนก็ เออพอก็เลยสนใจตัวนี้ด้วยแล้วพอก็เลยทำสองอย่างเลยทุกคนในวันนั้นนะทำฝังเข็มเพิ่มความสูงแล้วก็ฝังเข็มแก้ปวดทุกคนอย่างที่บอกไปวันนั้นที่พอไปคลินิกนะทุกคนคนเยอะมากนะดังนั้นอ่ะพอคนเยอะใช่ไหมทุกคนพอก็เลยพูดเสียงดังมากไม่ได้วันนี้ก็เลยเป็นเหมือนการมานั่ง recap เบาๆให้ทุกคนฟังในส่วนที่บางตอนที่พออาจจะพูดเบาไปอย่างนี้นะครับทุกคนก็ถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าการฝังเข็มของพอเป็นไงก็ไปชมในคลิปกันเลยทุกคน นี่ทุกคนจะเห็นได้ว่า everyday look ของพอนะครับก็คือพอจะปล่อยเลยทุกคนการมีรอยทรงรอยสิวอะไรปล่อยให้มันดูเป็นธรรมชาติไว้แค่เรากบใต้ตาให้รู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันไม่โทรมไม่คล้ำแล้วก็เติมแป้งฝุ่นนิดหน่อยให้หน้าเราดูแบบผ่องๆนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพอจะไปเป่าผมแล้วก็ออกจากบ้านกันเลยเราไปฝังเข็มกันนะคะ ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้พอดก็ถึงหน้าคลินิกแล้วนะก็คลินิกมาไม่ยากเลยทุกคนพอดเปิด map มาใช่ไหมมันก็จะอยู่เส้นอินธรรมระซอยยี่สิบหกทับหนึ่งประมาณนี้ทุกคนเส้นแบบรัชดาสุทธิสารอะไรประมาณนี้เนาะก็มาไม่ยากนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้มาถึงเวลาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงทุกคนก็เดี๋ยวอาจจะไปหาแบบผลไม้กินนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปคลินิกกันเพราะวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน ทุกคนคะพอถึงหน้าคลินิกแล้วนะครับทุกคนจริงๆคลินิกอยู่ชั้นสองแหละยังไม่ถึงหน้าคลินิกอยู่ด้านล่างคลินิกนะครับก็ครับแล้วก็ด้านหน้าทุกคนเดี๋ยวพาให้ดูด้านหน้า จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะคะ พอเราไปถึงนะครับทุกคนเราก็ปรึกษาคุณหมอเนาะคุณหมอเขาก็จะอธิบายนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับตามที่อย่างที่คลิปบอกเลยนะทุกคนแล้วก็และหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่คุณหมออธิบายเรื่องการวิธีที่เราจะทำให้เราสูงขึ้นวิธีที่เราจะทำเราแก้ปวดนะครับทุกคนเสร็จสับเรียบร้อยเนาะเขาก็จะให้เราไปแมะทุกคนเป็นการแมะก็คือเป็นเหมือนการตรวจชีพจรนะครับก็ตามรูปคลิปนี้เลยทุกคนการแมะนะครับทุกคนก็คือเป็นการตรวจชีพจรเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีที่คุณหมอพูดด้วยอย่างชัดเจนนะทุกคนก็ไปเลยก็ที่จริงๆอ่ะที่พอเริ่มต้นมาวันนั้นที่พอมาพอรู้สึกว่าพอปวดปวดหลังปวดตัวแล้วพอรู้สึกว่าเออฝังเข็มมันดีแต่พอมาเจอมาเจอไอ้นี่ตัวนี้ทุกคน
อือฮึ
<laughs> ฝังเข็มเพิ่มความสูงเราก็เลยแบบว่าเอ้ยน่าสนใจพอก็เลยจะถามคุณหมอว่าแบบอย่างสมมติพออายุยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยมันยังจะยังสูงได้อยู่ไหม
อ่าฮะ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าฝังเข็มเนี่ย มันคือการเป็นการปรับสมดุลในร่างกายใช่เพื่อเตรียมพร้อมกับการเจริญเติบโตในแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะเอ่อได้ผลตอบรับผลการตอบสนองที่แตกต่างกันออกไป
อืม ครับ ครับ
อย่างอายุยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะที่คลินิกเราอ่ะก็คือรับตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะ
อืม
ใช่สิบขวบขึ้นไปที่ว่าอายุเกินยี่สิบปีอ่ะ เราจะต้องดูโครงสร้างประกอบกันด้วย
อืม
อ่าเพราะว่าปัจจัยของเรื่องเอ่อการพัฒนาการเจริญเติบโตการทำความสูงเนี่ยมันก็มีหลายด้านมีหลายปัจจัยเนาะอันนี้อาจจะต้องมีตรวจร่างกายโดยการแมะดูลิ้นอะไรอย่างงี้นิดนึงก่อนเนาะ
อืมได้ครับ การแมะนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไง
นะคะ
แมะมันคืออะไรอะครับ
คือการจับชีพจรค่ะ ซึ่งเราจะดูว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานเป็นยังไงบ้างแกร่งเกินไปไหมพร่องไหม
อืม
หรือว่า
อืม
แล้วแต่คนเนี่ยจะมีเอ่อภายในเนี่ยร้อนเกินหรือว่าเย็นเกินอ่า
อืมได้
เพราะว่าปัจจัยพวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะขัดขวางการเจริญเติบโตเราได้เหมือนกัน
คุณหมอเขาก็จะแมะให้เราแล้วเขาก็พูด สิ่งที่เขารู้สึกได้ในในเส้นชีพจรต่างๆของเราทุกคนซึ่งอันนี้คือหมอแพทย์แผนจีนหรือหมอดูทุกคนคือคุณหมอสามารถบอกได้เลยว่าพอช่วงเนี้ยพอนอนน้อยนะช่วงเนี้ยพออ่อนเพลียนะแบบทำงานหนักไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยพอทำงานหนักมากจริงๆนะครับทุกคนกับงานที่ออฟฟิศด้วยแล้วก็งานในอื่นๆอีกมากมายครับทุกคนก็มันเลยทำให้พอรู้สึกเพลียมากและนอนน้อยติดต่อกันมานานมากทุกคนแล้วก็ไม่มีวันหยุดเลยพอยังทำงานแบบไม่มีวันหยุดเลยทุกคน <laughs> ก็เนี่ยก็คือแบบพอหมอแค่แมะดูทุกคนพอก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหมอเขารู้ได้ขนาดนั้นการแค่วัดชีพจรมันวัดได้ขนาดนั้นเลยเหรอก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ Amazing นะทุกคนแล้วพอก็รู้สึกว่ามันก็น่าเชื่อถือได้เนาะเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่มีการแบบวัดชีพจรหรือการแมะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนึกถึงตอนเราดูแดจังกึมทุกคนเวลาเขาว่าขอวัดชีพจรก่อนอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นก็หลังจากนั้นใช่ไหมครับทุกคนพอเราแมะเสร็จแล้วนะครับคุณหมอเขาก็จะให้เราเนี่ยไปวัดส่วนสูงซึ่งส่วนสูงของพอที่ไปวัดนะครับก็จะมีพี่อีกคนหนึ่งเขาวัดให้เนาะส่วนสูงอะครับ ที่พอวัดได้นะทุกคนตอนนั้นคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเป๊ะเลยนะเป๊ะคือเป๊ะจริงๆเราก็พยายามแบบ ยืดตัวสุดฤทธิ์ยืดตัวยืดคอสุดฤทธิ์นะก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเป๊ะเลยทุกคนแล้วพอเราวัดส่วนสูงเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนเราก็จะไปทำการตรวจกระดูกทุกคนตรวจกระดูกสันหลังต่างๆของเราว่ากระดูกสันหลังเรามันมีการคดมีการอะไรไหมอย่างนี้นะคะทุกคน
กระดูกสันหลังก็ไม่ไม่มีแบบไม่ไม่ถึงกับคดมากนะคะ มีบ้างนิดนิดนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อย
ผลปรากฏว่าพอด สันหลังยาวไม่ใช่ <laughs> ก็คือผลปรากฏว่ากระดูกสันหลังพอก็ปกติดีคุณหมอบอกว่ามันก็อาจจะมีคดบ้างบางข้อซึ่งโดยรวมแล้วถือว่าโอเคสำหรับกระดูกสันหลังพอนะครับทุกคนแล้วก็หลังจากที่เราตรวจกระดูกตรวจเสร็จสับทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับว่าเอ้ยกระดูกพอก็ปกติดีนะคุณหมอเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วส่วนสูงอะพออะด้วยอายุพอแล้วยี่สิบเจ็ดนะทุกคนแล้วด้วยกระดูกที่มันก็อยู่ในระดับที่โอเคอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการเพิ่มความสูงได้ หนึ่งถึงสอง เซนทุกคนด้วยอายุด้วยเนาะด้วยอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็พอรู้สึกว่า หนึ่งถึงสอง เซนถ้าสองเซนพอก็หนึ่งร้อยแปดสิบพอดีพอก็เลยเฮ้ยโอเคค่ะคุณหมอจัดเลยรีบรีบรีบทำเลยค่ะ <laughs> หลังจากที่เราตรวจกระดูกเสร็จแล้วนะครับทุกคนคุณหมอก็จะมาเริ่มทำการฝังเข็มเราเลยซึ่งการฝังเข็มนะทุกคนเขาก็เริ่มจากการที่คุณหมอว่าฝังเข็มตรงหัวพอก่อนเนาะจะกี่จุดพอจำไม่ได้เพราะว่ามันไม่เจ็บเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สามนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จะเริ่มจาก ศีรษะเนาะ จุดนี้จะช่วยในเรื่องของเอ่อการนอนหลับเนาะแล้วก็การเจริญเติบโตอ่า
ค่ะ อืม
เจ็บไหม
เสียบแล้วเหรอคะ
เข็มเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
เอาเข้าไปตรงไหน
อ่า ซึ่งจุดที่เราจะส่วนใหญ่จะเป็นจุดในเส้นลมปราณหยางเนาะหยางคือการเคลื่อนที่การเจริญเติบโต
ค่ะ อ๋อ
ใช่เราจะเลือกใช้จุด ตรงนี้นิดนึงนะ เป็นไง
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยตรงนี้ไม่รู้สึก
จริงเหรอ
ตรงตรงตรงแขนยังพอรู้สึกนะแต่ว่าตรงนั้นเมื่อกี้ไม่รู้สึกเลย
ตรงแขนรู้สึกอ่า <laughs>
อันนี้ก็ไม่รู้สึก
อ่า เป็นไงบ้าง
สบายมาก
สบายมากเนาะ
ใช่
อ่า
เป็นคนกลัวเข็มนะแต่พอจิ้มแล้วมันเหมือนไม่รู้สึกว่าจิ้ม
<laughs> เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็คือต้องใช้เวลาในการ
เสร็จแล้ว สามสิบนาทีค่ะใช่เพื่อให้ลมปราณในร่างกายได้หมุนเวียน
สามสิบนาที อ๋อได้ค่ะ
ใช่ จะกินระยะเวลาประมาณสามสิบนาที
ได้ค่ะเดี๋ยวเราให้คุณหมอไปพักนะทุกคนแล้วเราก็จะนอนเฉยๆสามสิบนาที
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
ได้ค่ะในส่วนที่พอรู้สึกว่าเจ็บที่สุดในการฝังเข็มนะทุกคนคือมันจะมีตรงหัวใช่ไหมแล้วก็มีตรงแขนตรงขาตรงขาพอไม่รู้สึกเลยตรงหัวพอก็ไม่รู้สึกเลยแค่เหมือนหมอจิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งแบบเบาๆทุกคนแทบไม่รู้สึกเลยที่เจ็บคือตรงนี้ จึ๊กลงมา มันจะรู้สึกเหมือนเวลาเราไปฉีดยาที่โรงพยาบาลนั่นแหละทุกคนไอ้ตรงเนี้ยแค่เรารู้สึกเหมือนไปฉีดยาที่โรงพยาบาลแต่ตรงส่วนอื่นแล้วอ่ะคือมันไม่เจ็บเลยมันเหมือนแบบ คือหมอเขาจิ้มแล้วด้วยความที่เข็มฝังเข็มมันจะบางทุกคนดังนั้นมันทำให้เราไม่เจ็บหลังจากที่เราฝังเข็มตัวที่เพิ่มความสูงเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนคุณหมอก็อธิบายไว้อย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะว่ายังไงมันควรที่จะปักฝังเข็มอะไรตรงไหนบ้างหลังจากที่เราฝังเข็มเพิ่มความสูงเสร็จใช่ไหมทุกคนคุณหมอก็อธิบายระหว่างทำไปด้วยว่าต้องปักเอ่อต้องฝังเข็มที่จุดนี้นะจุดนี้นะจุดนี้นะแล้วหลังจากนั้นทุกคนเราก็มาฝังเข็มแก้ปวดกันต่ออันนี้คือสิ่งที่พอต้องการนะจุดแรกเลยเพราะว่าเราอยากแก้ปวดใช่ไหมครับพอก็ฝังเข็มตรงขาทุกคนเพราะว่าพอเราปวดขาใช่ไหมพอฝัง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 เข็มปัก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 เข็มเสร็จแล้วเขาก็จะเอาตัวเครื่องอะไรสักอย่างกระตุ้นอะไรไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าสักอย่างทุกคนมาหนีบที่เข็มนะครับทุกคนแล้วพอคุณหมอเขาเปิดเครื่องปุ๊บนะมันจะเต้นตุ๊บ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 ทุกคน feel เหมือนกับว่าไฟดูดแต่ก็ไม่ใช่ไฟดูดที่แบบแรงจนเราแบบไฟดูดไฟบ้านทั่วไปดูดนะทุกคนมันเป็นไฟแบบตุ๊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 บที่ขาทุกคนตอนทำตอนแรกก็รู้สึกว่ากลัวแต่ทำไปเรื่อยๆทุกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยมันผ่อนคลายดีมันทำให้เหมือนแบบกล้ามเนื้อเรามันผ่อนคลายทุกคนเพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อมาหนักเนาะเพราะออกกำลังกายพอทำเสร็จเท่านั้นแหละทุกคน ก็ไม่รู้สึกอะไร <laughs> แค่รู้สึกว่าขามันเบาๆนะทุกคนยังไม่รู้สึกอะไรจะบอกก่อนว่ายังไม่รู้สึกอะไรแต่หลังจากนั้นมันมีมันมีผลที่ตามมาทุกคน
เสร็จแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้พอฝังเข็มเพิ่งเสร็จเนาะอ่ะจัดผมใหม่ก่อนก็เพิ่งฝังเข็มเสร็จนะคะจะบอกว่าชิลมากทุกคนอย่างที่พอบอกไปในในแบบเมื่อกี้เนี่ยเนาะก็คือมันแทบจะไม่รู้สึกเลยมันก็จะมีรู้สึกบางจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้พอบอกคุณหมอว่าพอปวดขาด้วยความที่พอไปออกกำลังกายมาอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อมันก็ตึงๆเนาะคุณหมอก็เลยจัดเป็นแบบว่าทำแบบฝังเข็มแล้วก็มีใส่เครื่องกระตุ้นให้อะไรเงี้ยทำเสร็จขาก็เบาๆทุกคนแต่คือมันก็ยังไม่ทันหายทันทีนะแต่ว่ามันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยขามันเบาๆขึ้นคลายๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรากำลังรอคุณหมอนะคุณเดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าเครื่องเหมือนแบบเครื่องแบบ เครื่องกายภาพเครื่องอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เราจะสร้างความสูงเลยเนาะ ทำเลย ปกติหลังการ ถ่ายวิดีโอเนาะ เดี๋ยวนะ คราวนี้จะดึงเรื่องตัว
อืม
ดึงแต่กระดูกต้นคอเนาะ
ครับ
เป็นอย่างเดียวค่ะพวกกระดูกต้นคออะไรพวกนี้จะช่วยได้ค่ะ
อืม
ตึงไหม
ตึงครับ รู้สึกยืดยืด แต่ถ้าต้องกลมมากแน่ๆตอนนี้ใช่ไหมทุกคน หน้าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ทุกอย่างแล้วก็จุกรวมอยู่ตรงกลางเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนได้ดูด้วยเราจะทนได้
พอเราฝังเข็มแก้ปวดเสร็จแล้วทุกคนเราก็รอประมาณสามสิบนาทีนะครับไปเข้าเครื่องเหมือนเป็นเครื่องกายภาพทุกคนจะเป็นเครื่องแบบว่าดันหัวเรายืดตัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งเครื่องเนี้ยในความรู้สึกพอว่าถ้าเราทำเครื่องนี้ทุกวันอ่ะมันก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะสูงขึ้นเพราะมันเป็นเหมือนการยืดตัวเราทุกคนยืดตัวเราแล้วเหมือนปรับ posture เราอ่ะทุกคนพอก็เลยรู้สึกว่าอ๋อการฝังเข็มมาทุกคนที่เพิ่มความสูงเนี่ยมันน่าจะทำได้จริงจากตอนแรกที่เราก็คลุมเครือว่ามันจะทำได้จริงหรือไม่ได้จริงเสียเงินไปจะได้ผลหรือเปล่าเพราะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเห็นผลจริงนะเพราะว่ามันมีการปรับโครงสร้างเราด้วยแล้วก็ฝังเข็มช่วยด้วยอย่างเงี้ยทุกคนเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนหลังจากที่เรายืดตัวเสร็จใช่ไหมทุกคนก็คือเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปวัดส่วนสูงอีกรอบนึงว่าวันนี้ผลเป็นยังไงบ้างก็คือขั้นตอนนั้นทุกคนฝังเข็มเสร็จแล้วเราก็มาทำกายภาพนู่นนี่นั่นตึ๊ดตึ๊ดเป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็คือเสร็จทุกคนทำอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าหนึ่งอาทิตย์มาประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะทุกคนก็เดี๋ยวพอสก็จะไปทำเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่าผลเป็นยังไงแต่เบื้องต้นคือณวันนั้นที่พอสทำเสร็จนะครับทุกคนส่วนสูงพอสขึ้นมาอีกประมาณสามมิลเพราะด้วยความที่เหมือนมันมันดึงแล้วมันปรับ posture พอสอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็คือเราก็ยืดตัวแอนๆเหมือนเดิมเพราะเราก็อยากสูงเราอยากให้ความสูงเราสูงใช่ไหมนึกถึงเวลาทุกคนวัดความสูงอ่ะเราก็จะแอนแอนเงี้ยแต่มันได้ขึ้นมาสามมิลทุกคนพอก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่วันแรกนี่ยัง Amazing ได้สามมิลแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นสามมิลทุกวันทุกวันทุกวันนะทุกคนมันก็ต้องแบบใช้เวลาในวันแรกมันอาจจะเห็นผลดีหน่อยเพราะเราอาจจะแบบไม่เคยทำมาเลยอย่างเงี้ยหลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พออุบไว้ที่ยังไม่ได้บอกก็คือเรื่องการที่ฝังเข็มแก้ปวดใช่ไหมทุกคนอันนี้คือแบบพอหลังทำเสร็จใช่ไหมพอก็กลับมาทำงานที่ออฟฟิศอีกรอบหนึ่งทุกคนจะบอกว่า ขาพอได้ทุกคนมันเบาเลยคือพอจากตอนแรกที่พอปวดปวดเนี่ยมันจะมีคลิปที่บางตอนที่พอเดินเดินนะทุกคนคือพอเดินแบบเดินปวดขาไม่ไหวอะแต่พอพอกลับมาพอสามารถแบบแกว่งขาได้แบบสบายมากทุกคนเพราะว่าเหมือนกับว่าขามันเบาขึ้นแล้วเช้าวันถัดมาพอสก็คือไม่ปวดเลยเช้าวันถัดมาก็คือเมื่อวานนั่นแหละ <laughs> วันนี้วันวันวันที่สามนะทุกคนมันมันดีขึ้นมากทุกคนยังยังยังเจ็บๆอยู่นิดๆแต่คือแบบเดินได้แบบดีขึ้นแบบไม่ปวดคือเรารู้สึกว่า เออนี่แหละการฝังเข็มเลยกลายเป็นว่าหลังจากนี้ถ้ามีใครบอกพอว่าเมื่อยเนื้อตัวพอก็จะแนะนำวิธีการฝังเข็มแล้วหนึ่งนี่วิธีการกินยาวิธีการทายาอะไรเงี้ยทุกคนแต่หนึ่งในนั้นจะมีฝังเข็มเป็นอีกหนึ่ง option ให้เลือกที่พอจะแนะนำคนอื่นเนาะเพราะว่าพอพอไปฝังเข็มมาแล้วมันรู้สึกแบบเห็นกับตัวเลยว่าเออแค่ผ่านไปแค่คืนเดียวอ่ะเหมือนขาพอดีขึ้นเลยทุกคนก็ส่วนส่วนสูงนะคะทุกคนก็เดี๋ยวพอจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าส่วนสูงพอจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวขอไปทำก่อนทุกคนน่าจะผูแต่อาทิตย์ละสามอาทิตย์ละสามครั้งอ่ะพอกลัวพอจะไปไม่ได้พอได้มากสุดอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นทุกคนก็ แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะว่าส่วนสูงจะไม่ขึ้นแต่ก็จะพยายามไปให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่ใครที่อยากแบบเพิ่มส่วนสูงเนาะจะได้รู้ว่าเอ้ยมันจะได้ขึ้นจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็นวิธีของการทำก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผลเดี๋ยวจะมาเป็น part สองแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมติดตามชมพอกันด้วยนะว่า อี พี หน้าจะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย